เรียนคณะผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างวันที่ สาม ถึง สี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์ โรงเรียนห้วยมุ่น โรงเรียนบ้านห้วยคอม และโรงเรียนป่าก้างวิทยา โดยมีร้อยละผู้เข้าสอบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การอบรมให้ความรู้ ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และการทำหน้ากากอนามัย เพื่อการป้องกันตนเอง ในระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลทุกตำบล การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อออนไลน์ให้กับนักเรียนนักศึกษากศน.อำเภอน้ำปาด และประชาชนอำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบเจ็ด คน กิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมลงนามถวายพระพร สอง กิจกรรมประกวดการเขียนเรียงความ สาม กิจกรรมประกวดการอ่านร้อยกรอง สี่ กิจกรรมคัดลายมือ และ ห้า กิจกรรมถวายพระพรออนไลน์ ณ กศน.อำเภอน้ำปาด และห้องสมุดประชาชนอำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน งานตามนโยบาย วันที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อร่วมกิจกรรมจิตอาสา โดยการบำเพ็ญประโยชน์ในสถานที่ราชการ ณ ที่ว่าการอำเภอน้ำปาด และกศน.อำเภอน้ำปาด วันที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day โดยบุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด และนักศึกษากศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกันทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กศน.ตำบลทุกตำบล และกศน.อำเภอน้ำปาด งานบุคลากร ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อศึกษาดูงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมกศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม กิจกรรมนวัตกรรมการทำโครงงาน ณ กศน.อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.และครูกศน.ตำบล ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอน้ำปาด งานภาคีเครือข่าย วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าปา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอน้ำปาด มอบหมายให้นางสาวสลาลี พรหมมา ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอน้ำปาด ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอน้ำปาด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จกระบวนการเรียนรู้และการศึกษาเพื่อชีวิต โรงเรียนมเหศักดิ์ไวยใส รุ่นที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารผู้สูงอายุ อบต.น้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมเป็นเครือข่าย ในการตอบคำถามการประเมินออนไลน์เชิงลึกรอบที่สอง สำหรับการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมอบต.น้ำไคล้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในเดือนถัดไป สวัสดีครับ